ปีหน้าเกี่ยวกับ นักกษัตริย์เนาะอันนี้เราก็ต้องบอกว่าปีนักกษัตริย์ปีหน้าก็คือปีกระต่ายนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เป็นศิลปินดารา
ค่ะ ค่ะ
จะต้องทำใจอีกอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสียทรัพย์โดยไม่ตั้งตัวนะครับการเสียทรัพย์โดยไม่ตั้งตัวจะมีข่าวเป็นอันมากนะครับแล้วการถูกเอาเปรียบการถูกเขาเรียกว่าอะไรอะแฮ็กข้อมูลหรือการ
ค่ะ
ล่วงถูกละเมิดถูกอะไรประมาณนี้จะเยอะกว่าเป็นประวัติการอันนี้เอาเรื่องไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่แต่เรื่องดีก็มีเหมือนกันช่วงประมาณปลายปีถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับศิลปินดารานะครับผมจะต้องไปไหว้พระปาง
ค่ะ
ปาริไลยกะนะครับก็คือ พระปางปาริไลยกะก็คือจะมีช้างมีลิงเนี่ยแหละที่หมอบอยู่ที่พุทธเจ้าอันนี้ช่วงครึ่งปีหลังจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างมากนะครับและปีหน้าเนี่ยนะครับให้ระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสีย นะครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับผู้ที่มีชื่อเสียงก็จะต้องจับตาดูเพราะว่าดาวมฤตยูนะครับผมดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้าสู่นะครับราศีพฤษภจากราศีเมษนะครับเข้ามาสู่ราศีพฤษภ
ค่ะ
นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นไปตามของเรื่องราวของดวงดาวเพราะว่ามันถอยหลังไปครั้งหนึ่งแล้วตรงนั้นให้ได้เตรียมใจกันสร้างบุญสร้างกุศลแต่ปีหน้าช่วงกลางปีจะต้องระวังการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับตัวนี้ก็จะต้องอย่าประมาทในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับอันนี้ก็จะต้องระวังด้วยอย่างที่คำพระท่านบอกว่าอย่าตั้งตนในความประมาทนั่นเองนะครับ
อันนี้อยู่ในช่วงอายุที่ประมาณเท่าไหร่อะครับหรือเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรอย่างนี้แล้ว
ครับ จะเป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะครับผมนะ ก็ไม่อยากให้เกิดเนาะแต่ว่าเราก็ ตั้งสติแล้วกันในเรื่องของการดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองนะครับ และมีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเรื่องของการลงนามเซ็นสัญญาใดๆต่างๆต้องระวัง
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำ ธุรกรรมทางการเงินด้วยก็จะต้องระวังเพราะว่าปีหน้าเนี่ยข่าวพวกนี้จะมีอย่างมากเลยนะครับนะปีหน้าก็จะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดกันด้วยไม่ว่าจะการลงทุนใดๆก็จะต้องควรระวังนะครับ ก็ขอสรุปว่า นะไอ้สิ่งที่ควรระวังอ่ะมีประมาณ 60% แล้วไอ้ส่วนที่ ดูแล้วดีขึ้นเนี่ยนะครับก็จะต้องไปเสริมบุญเสริมวาสนา ประพฤติตนระวังกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกันเองอีก 40% นะครับ
สถานที่ที่ไปเสริมดวง ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมมีอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับโดยเฉพาะปีกระต่ายเนี่ยกระต่ายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ เทพที่ควรบูชาในประจำปี 2566 นะครับ ปีที่แล้วผมได้บอกไว้แล้วว่าเป็นปีของอสุรพงษ์วงยักษ์ นั่นก็คือปีของท้าวเวสสุวรรณ คนไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ปีหน้านะครับ ปีหน้า พระอวโลกิเตศวรนะครับ หรือเราเรียกกันว่าพระโพธิสัตว์กวนอิม อันนี้น่าศึกษานะครับ ใครมีไว้บูชา ใครมีไว้กราบไหว้ โดยเฉพาะพระอวโลกิเตศวรหลายๆปางตามลักษณะของวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณ แล้วก็ใช้ศรัทธาและปัญญาในการบูชา และศึกษาอย่างแท้จริงก็จะเกิดมรรคเกิดผลในที่สุด เพราะว่าปีหน้านะครับ เป็นปีของพระอวโลกิเตศวรกวนอิมพระโพธิสัตว์นั่นเองครับ
อาจารย์ค่ะปีหน้าจะมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะเช่นแบบดาราแต่งฟ้าผ่าอะไรเงี้ยเออ
คู่รักเลิก ช็อกกันแบบฟ้าผ่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอพูดเป็นกลางๆแล้วกันว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเลิกลาโดยที่เราไม่คิดว่าจะต้องเลิกลากัน นะครับ มีการเลิกลากันแบบ ปัจจุบันทันด่วนเลยล่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วงประมาณตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นไปนะครับผม ตรงนี้ ขอใช้คำว่าอะไรดีอะรักร้าวเนาะ รักร้าวที่ต้องแยกทางกันนะครับ
อันนี้เป็นแฟนหรือว่าเป็นสามีภรรยาคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ นะฮะ
ค่อนข้างมีชื่อเสียงไหมคะ
ขอใช้คำว่าช็อกแล้วกันว่าไม่น่าคู่นี้ไม่น่าจะเลิกก็ต้องเลิกกัน
อืม
นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะขออนุญาตถ่ายรูปอาจารย์ก่อนนะคะ
ครับผม